สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะมีอาหารนะคะเมนูอาหารนะคะข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ นี่นะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะวันนี้เรามาทานข้าวเหนียวมะม่วง แล้วก็ ข้าวหมูแดงนะคะเรายังไม่เติมน้ำนะคะ และน้ำนะคะ ไอ้นี่เขาเรียกว่าชานมเย็นนะคะ ชานมเย็นนะคะ ค่ะแล้วก็บานี่เลยจ้า บา ราดน้ำนะคะ ข้าวเตี๋ยว นี่นะคะ ราดลงไป แล้วก็มีพริกนะคะ เราจะจัดใส่เลยนะคะพริก นี่นะคะ ข้าวหมูแดงนะคะ ก็เสร็จแล้วนี่นะคะ ข้าวหมูแดง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าข้าวหมูแดงนะคะ นี่นะคะข้าวหมูแดง รสอร่อยโอชา พร้อมด้วยข้าวเหนียวมะม่วง นี่นะคะพร้อมด้วยข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ อันนี้เราก็มาเริ่มทานกันได้เลยนะคะว่ารสอร่อยแค่ไหนนะคะรสจะอร่อยแค่ไหนนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะหมาเห่านะคะขอโทษด้วยจ้า หมาข้างบ้านเขาเห่าค่ะไอเราก็มาเริ่มกินเริ่มทานกันได้เลยนะคะตอนนี้นะโซ่ก็ แว่นอยู่ที่ตัวมองอะไรไม่เห็นเลยเอ๊ะทำไมสายตาเราถึงมองไม่เห็นนะคะก็จะมีนะคะข้าวหมูแดงนะคะ ข้าวหมูแดงโรยแล้ว แล้วก็นี่นะคะมีพริก1 เม็ดนะคะนี่ นะคะ แล้วก็บาด้วย ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ค่ะ ชานมเย็นนะคะ ค่ะเอามาทานกันได้เลยนะจ๊ะค่ะ มาทานกันได้เลยค่ะวันนี้ขอเป็นผู้ทานหน่อยนะคะ กำลังคิวนะคะกลับมาพูดคุยกันมีอะไรก็ได้เห็นหน้ากันนะตอนนี้นะ นี่ไปทานกันได้เลยนะคะไอ้นี่มีน้ำจิ้มซีอิ๊วนะคะ น้ำจิ้มนะคะแต่เราก็จะไม่ใส่ เพราะไม่ชอบ ไปทานกันได้เลยจ้า นะคะมีหมูแดง อร่อยเชิญทานค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วง ต้นหอมบำรุง มาเลยค่ะ หมูกรอบ วันนี้ไม่พูดคุยอะไรนะคะกินอย่างเดียว กินแบบว่า อร่อยด้วยท้องเราก็อิ่มด้วยนะคะ ต้องใส่พริกนี่หมูกรอบ ไข่แดง หมูกรอบไข่ ไข่ มีแต่เนื้อหมูบ้างเลยค่ะหมูแดงเนี่ย มีเนื้อหมูบ้าง ต้นหอม พริก กินเข้าไปเผ็ดทันที วันนี้พูด ก็ไม่พูดอะไรนะคะขอกินก่อนนะเผ็ดด้วย ดีน้ำก่อน กินเผ็ดไม่เก่งค่ะ ถ้าแบบว่าสัก5 เม็ดแบบโอ้โหนอนปวดท้องเลย เป็นโรคกระเพาะกินพริกเยอะไม่ได้ค่ะ ยอมแพ้ค่ะพวกน้องๆ อร่อยอร่อย เสียงค่อยขอโทษด้วยนะคะไม่มีไมค์ เสีย ไม่อยากลงทุน ช่วงนี้ประหยัดไว้ก่อนค่ะ ไม่อยากกินมันเยอะนะ แต่ว่าก็ชอบ นี่ไม่อยากกินมันเยอะแต่เราก็ชอบจ้า ให้เพื่อนๆพยายามเข้าไปดูหลังบ้านด้วยนะคะ YouTube อะค่ะ เข้าไปช่องเราอะ แล้วตอนนี้ ไอ้ตรงที่บอกว่า ออกความคิดเห็นตอนนี้ กดได้แล้วนะคะเพราะเมื่อวานเข้าไปเช็คกดได้แล้ว ถ้าอยากจะดูของเพื่อนนะ ทุกๆคนนะคะก็เข้าไปอีกช่องเป็นสี่เหลี่ยมที่เป็นขีดๆนะคะที่บอกนะคะก็จะดูได้หมดเลย ไปออกความคิดเห็นเพื่อนได้หมดเลย มาเลยมาเลยอร่อยอร่อย ต้นหอม หมูเยอะไป เยอะมากเลยค่ะ เขาให้เต็มที่แล้วหมูเยอะด้วย หมูเยอะหมูเยอะ ต่อไปก็กินข้าวเหนียว อร่อยนะคะเจ้าเนี้ย ดีค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ ยังไม่ทันกินเลยอร่อยแล้ว มากินกันนะคะ ทำไปอย่างนั้นนะคะ YouTube อ่ะ เป็นเด็กไม่ดีกินข้าวหก สู้เขาไว้ กว่าจะถึงฝั่งขอให้พี่น้อง น้องๆสู้สู้ นับวันก็ยิ่งทำยากทำยาก แต่ไม่ท้อหรอกค่ะ ทำเพื่อความสนุก ความสบายใจของเราเอง ทำให้เครียดให้สมองเราพัฒนา เรายิ่งมีอายุแล้วนะคะ ยิ่งทำ YouTube สมองของเราพัฒนานะคะ คิดนู่นคิดนี่ถ้าเรา อายุมากแล้วเราอยู่เฉยๆอ่ะความคิดเราจะ คล้ายๆไปเหมือนเด็ก คือว่าคิดอะไรไม่ออกแต่ว่าทำนี้นะคะเวลาเราทำคอมอะไรสมองเราก็แล่นดูคนนู้นคนนี้นะคะมันก็พัฒนาสมองของเรานะคะให้ดีขึ้นนะก็ส่วนดีก็มีนะมีเยอะด้วย อ้าว เดี๋ยวเวลาจะเยอะไปนะคะ คุยเยอะๆก็ไม่รู้จักจะ นะส้มชอบกินแบบนี้ ขอโทษนะ ของเราเอง นี่มากินข้าวเหนียวมะม่วงแล้วเหอะใช้ช้อนอันเดียวกันเหงื่อข้าวแหละ อร่อย อร่อยมากมาก อร่อยไม่เท่านี้เลยจ้า กิน อร่อยมาก เดี๋ยวกินต่อนะคะ ค่ะ น้าส้มขอจบคลิปนี้นะคะเพียงเท่านี้นะคะ ด้วยการกินข้าวเหนียวมะม่วงข้าวหมูแดง ขอขุดน้ำก่อนค่ะ ค่ะ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปต่อไปนะคะขอให้เพื่อนทุกท่านนะคะจงมีสุขภาพแข็งแรง และก็มีความสุขในครัวเรือนนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้าส้มด้วยนะคะสู้ไปด้วยกันนะคะจะได้ถึงฝั่งไปด้วยกันพร้อมๆกันนะค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะค่ะนี่ค่ะนักเรียนมะม่วงนะคะ นี่นะคะ